คราวนี้เราจะมาดูการบันทึกบัญชีสำหรับกิจการซื้อขายสินค้านะครับ โดยเอาระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามารวมด้วยนะครับ ระบบที่ใช้ในการบันทึกบัญชีสำหรับธุรกิจซื้อขายสินค้านะครับ คือระบบการบันทึกบัญชีสำหรับสินค้าคงเหลือนะครับ โดยระบบการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบก็คือแบบแรกก็คือ periodic inventory system เป็นระบบบัญชีสินค้าคงเหลือณวันสิ้นงวดนะครับ โดยที่ระบบนี้นะครับจะไม่บันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือเมื่อซื้อหรือขายสินค้า คือตอนซื้อจะไม่มีการเดบิตสินค้าแล้วนะครับ แต่ว่าการบันทึกบัญชีจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็บันทึกสินค้าเมื่อมีการตรวจนับณวันสิ้นงวด แล้วก็ต้องมีการใช้สูตรในการคำนวณต้นทุนขาย วิธีนี้ก็จะเหมาะสำหรับกิจการที่มีสินค้าเล็กๆน้อยๆ เช่นขนมห่อละ 5 บาท 10 บาท เป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงนะครับ ไม่คุ้มค่าต่อการคอยติดตามการเปลี่ยนแปลงของสินค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ อีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือระบบวิธี Perpetual Inventory System นะครับ หรือเป็นระบบบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือนะครับ ทุกครั้งนะเมื่อซื้อหรือเมื่อขายก็คือเมื่อสินค้าเนี่ยมีการเข้ามาในกิจการก็ต้องบันทึกบัญชี เมื่อมีการออกหรือย้ายออกไปหรือขายออกไป ก็จะต้องทำการบันทึกบัญชีอยู่ตลอดเวลา สินค้าพวกนี้ก็จะเหมาะสำหรับสินค้าที่มีราคาค่อนข้างจะสูง ต้องการติดตามจำนวนสินค้านะครับ อยู่ตลอดเวลา เช่นขายเป็นบริษัทซื้อรถยนต์มาขายนะ ซึ่งรถยนต์มีมูลค่าที่สูง เราก็อยากติดตามสินค้าอยู่ตลอดเวลาว่ามีการเข้าออกเป็นยังไง ต้นทุนเป็นอย่างไรนะครับ บัญชีสินค้าก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับวิธี periodic บัญชีสินค้าจะไม่มีการเคลื่อนไหวตลอดทั้งในระหว่างปี แต่จะมีการเคลื่อนไหวแค่ตอนสิ้นปีครั้งเดียวนะครับ ต้นทุนขายจะต้องคำนวณทันทีเมื่อขายสินค้านะครับ ถ้าเทียบกับวิธี periodic ต้นทุนขายคำนวณตอนสิ้นงวดเลยครับนะครับ แล้วก็ต้องมีการตรวจนับสินค้าอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง เพื่อดูว่าสินค้าคงเหลือในคลังสินค้าเนี่ยตรงกับสมุดบัญชีหรือไม่นะครับ ฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่าวิธี Perpetual Inventory Method นะครับ ก็คือมีการบันทึกรายการสินค้าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งในจำนวนและราคา ดังนั้นจะทราบยอดสินค้าคงเหลือได้ทันทีหลังจากบันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธี periodic ก็จะไม่ทำการบันทึกบัญชีสินค้าเลยนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทั้งซื้อทั้งขายนะครับ ก็จะไม่ทราบยอดสินค้าคงเหลือครับ แต่ถ้าอยากจะรู้ต้องตรวจนับนะครับ เรามาดูหลักการในการบันทึกบัญชีนะครับ ของทั้ง2วิธีนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเมื่อซื้อสินค้าวิธี periodic จะเดบิตซื้อสินค้านะเป็นบัญชีหมวด 5 เดบิตภาษีซื้อนะครับ ซื้อกับภาษีซื้อจะต้องมาด้วยกันนะครับ แล้วก็เครดิตเงินสดหรือเจ้าหนี้ แล้วแต่ว่าเราจ่ายเงินสดหรือว่าเรา ติดค้างไว้นะครับ เป็นเงินเชื่อ ถ้าเป็นวิธี perpetual จะเดบิตสินค้าคงเหลือ เดบิตภาษีซื้อนะครับ เครดิตเงินสดหรือเจ้าหนี้ กรณีที่มีการส่งคืนสินค้านะครับ เนื่องจากอาจจะสินค้าไม่ได้คุณภาพไม่ตรงตามที่สั่งนะครับ หรือชำรุดนะครับ วิธี periodic นะครับ ก็จะเดบิต เงินสด นะครับ หรือเจ้าหนี้ แล้วแต่ว่าวันที่ซื้อมาเนี่ย ซื้อเป็นเงินสดหรือเจ้าหนี้ ถ้าซื้อเป็นเงินสดก็เดบิตเงินสด ถ้าซื้อเป็นเงินเชื่อก็เดบิตเจ้าหนี้โดยการลดเจ้าหนี้นั่นเอง แล้วก็เครดิตด้วยส่งคืนนะครับ และส่วนลดนะครับ โดยบัญชีตัวนี้เป็นบัญชีหมวด 5 เป็นบัญชีปรับมูลค่ากับบัญชีซื้อสินค้า คือตัวนี้จะไปปรับมูลค่ากับตัวนี้ตอนทำงบการเงิน นะครับ เขาจะเป็นบัญชีปรับมูลค่า เห็นว่ามันอยู่ด้านเครดิตก็คือนำไปลดมูลค่าซื้อนั่นเอง แล้วลดภาษีซื้อด้วยนะครับ ส่งคืนสินค้า ภาระภาษีก็จะต้องลดลงไปด้วยนะครับ ก็เครดิตภาษีซื้อ ขณะใน วิธีของ perpetual นะครับ จะเดบิตเงินสดหรือเจ้าหนี้ แล้วก็เครดิตสินค้าคงเหลือ เครดิตภาษีซื้อ จะสังเกตว่าวิธี perpetual อะไรก็แล้วแต่เข้าสินค้าคงเหลือทั้งหมด นะครับ สังเกตดูนะครับ ถัดมาครับ มีค่าขนส่งจากการซื้อสินค้านะครับ กรณีที่ใช้ FOB Shipping Point ก็คือภาระเป็นของผู้ซื้อนะครับ ภาระค่าขนส่ง วิธี periodic ก็จะเดบิตค่าขนส่งเข้านะ เหมือนจ่ายค่าใช้จ่ายตามปกติเลยครับ แล้วก็เครดิตเงินสด แต่ว่าถ้าเป็นการค่าขนส่งเกี่ยวกับการซื้อสินค้า เราต้องใช้คำว่าค่าขนส่งเข้านะครับ เราจะไม่ใช้คำว่าค่าขนส่งเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่สื่อความหมายว่าเกี่ยวกับการซื้อสินค้า นะครับ แต่ถ้าเป็นวิธี perpetual จะเดบิต สินค้าคงเหลือ สังเกตนะครับ อะไรก็สินค้าคงเหลือตลอดนะครับ แล้วก็เครดิตด้วยเงินสด เมื่อชำระหนี้เราได้ส่วนลดเงินสดตามเงื่อนไขนะครับ เราก็จะวิธี periodic จะเดบิตเจ้าหนี้ เครดิตเงินสด แล้วก็เครดิตส่วนลดลับ นะครับ ส่วนลดลับตัวนี้ก็เป็นบัญชีปรับมูลค่ากับบัญชีซื้อนะครับ ตัวนี้ครับ ปรับมูลค่ากับบัญชีซื้อเหมือนกับบัญชีส่งคืนเลยครับ ทำให้บัญชีซื้อมีมูลค่าที่ลดลงนะครับ แต่ถ้าเป็นวิธี perpetual นะครับ ในกรณีที่มีการชำระหนี้แล้วได้ส่วนลด เงินสดนะครับ เราจะไม่ใช้คำบัญชีว่าส่วนลดลับ เราจะใช้บัญชีว่า สินค้าคงเหลือ นะครับ สังเกตว่าวิธี perpetual นะครับ จะใช้สินค้าคงเหลือตลอดนะครับ เมื่อขายสินค้านะครับ วิธี periodic นะครับ จะเดบิตเงินสด หรือลูกหนี้กรณีขายเงินเชื่อก็ลูกหนี้ เครดิตขาย และอย่าลืมเครดิตด้วยภาษีขายด้วยนะครับ ซึ่งภาษีขายเป็นบัญชีหมวดหนี้สิน ส่วนวิธี perpetual ครับ บันทึกเหมือนกันครับ สองตัวนี้เหมือนกัน นะเหมือนกัน นะครับบันทึกเหมือนกันครับแต่ต่างกันตรงนี้ครับก็คือการบันทึกต้นทุนขายวิธี periodic ไม่ต้องบันทึกต้นทุนขายครับเพราะต้นทุนขายจะไปคำนวณตอนสิ้นงวดบัญชีนะครับ แต่วิธี perpetual ครับ ต้องบันทึกต้นทุนขายด้วยนะครับซึ่งต้นทุนขายตัวนี้เป็นบัญชีหมวด5นะครับ ก็จะเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าคงเหลือก็คือตัดสต็อกสินค้าคงเหลือออกไปโดยการเครดิตออกไปนะครับกลายไปเป็นค่าใช้จ่ายคือต้นทุนขายนั่นเอง ทีนี้พอเราขายสินค้าแล้วบางครั้งเราจะต้องรับคืนสินค้าจากลูกค้าด้วยนะครับเนื่องจากสินค้าเราอาจจะมีปัญหาชำรุดส่งไม่ตรงตามแบบการรับคืนวิธี periodic ก็จะเดบิตรับคืนนะครับและส่วนลดที่ยอมให้นะครับ เดบิตเอาภาษีขายออกไปครับเอาภาษีขายออกไปเพราะว่าเรารับคืนของแล้วภาษีเราก็ต้องล้างออกไปด้วยนะครับแล้วก็เครดิตด้วยเงินสดหรือลูกหนี้ซึ่งเงินสดลูกหนี้ตรงนี้ต้องบันทึกด้วยราคาขายนะครับไม่ได้บันทึกด้วยราคาทุนนะครับวิธี perpetual ครับ2ตัวนี้บันทึกเหมือนกัน แต่วิธี perpetual นะครับจะต้องบันทึกต้นทุนขายด้วยนะครับ โดยล้างต้นทุนขายครับเดบิตกับบัญชีเดบิตสินค้าคงเหลือเครดิตต้นทุนขายตรงนี้ต้องใช้ราคาทุนนะครับตัวข้างบนใช้ราคาขายตัวข้างล่างใช้ราคาทุนนะครับบัญชีรับคืนและส่วนลดที่ได้รับหรือส่วนลดที่ยอมให้นะครับตัวนี้เป็นบัญชีหมวดรายได้นะครับ ตัวนี้หมวด4เป็นบัญชีปรับมูลค่าขายคือทำให้ขายมีมูลค่าลดลงนะครับซึ่งเราจะไปใช้ในตอนทำงบการเงินหรือรายงานทางการเงินนะครับ และกรณีถ้าเกิดว่าเป็นวิธี perpetual เนี่ยกรณีที่สินค้าเนี่ยเราบอกว่าเนื่องจากสินค้าอาจจะชำรุดเรายอมรับคืนให้แต่เราบอกว่าไม่ต้องเอาสินค้ามาคืนนะครับทิ้งไปได้เลยตัวนี้เราก็ไม่ต้องบันทึกรายการตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้คืนไม่ได้รับคืนสินค้าก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีรายการนี้ นะกรณีคือได้คืนสินค้าได้สินค้าคืนมา ถ้าไม่ได้คืนก็ไม่ต้องบันทึกนะครับ ค่าขนส่งจากการขายสินค้านะครับตัวนี้เราจะเรียกว่าค่าขนส่งออก2วิธีนะครับก็จะเดบิตค่าขนส่งออกเครดิตเงินสด2วิธีเหมือนกันนะครับ อันนี้บัญชีหมวด5นะครับ อันนี้เหมือนกัน2วิธีนี้เหมือนกัน นะครับเมื่อชำระเงินและให้ส่วนลดเงินสดนะครับวิธี periodic จะเดบิตเงินสด เดบิตส่วนลดจ่ายนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณว่าส่วนลดจ่ายคำนวณยังไงเครดิตลูกหนี้นะครับ ส่วนลดจ่ายนี้เป็นบัญชีหมวด4นะครับซึ่งเป็นบัญชีปรับมูลค่ากับบัญชีขายเช่นเดียวกันนะครับ วิธีของ perpetual ก็บันทึกเหมือนกัน 2 วิธีนี้เหมือนกันนะโดยส่วนลดจ่ายเป็นบัญชีปรับมูลค่ากับบัญชีขายนะครับ ลองมาดูตัวอย่างบริษัทโชคดีนะครับมีข้อมูลเป็นยอดคงเหลือณวันที่ 1 มกราคม 25x1 นะครับสิ่งที่ น่าสนใจก็คือ นะครับสินค้าคงเหลือมีอยู่10,000นะครับ ตัวอื่นก็ยังไม่มีอะไรก็เป็นชื่อบัญชีตามปกติทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสินค้าคงเหลือตามวิธี ของ periodic กับ perpetual เนี่ยเมื่อบันทึกบัญชีแล้วเนี่ยผลที่ออกมาจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ2 มกราคม x1 ซื้อเก้าอี้ นะครับเป็นเงินเชื่อ 55,000 บาทนะครับได้รับส่วนลดการค้านะครับ 3,000 นะครับเงื่อนไขในการชำระเงินคือ 2/10 N/30 และจ่ายค่าขนส่งเข้าอีก 3,000 บริษัทนี้เป็นบริษัทขายเฟอร์นิเจอร์นะครับโชคดีเนี่ยขายเฟอร์นิเจอร์ฉะนั้นเก้าอี้ตัวนี้เราจะไม่บันทึกเป็นเครื่องใช้สำนักงานนะครับเพราะว่าเก้าอี้เป็นสินค้าของเขาเราจะบันทึกตัวนี้ว่าตัวนี้คือสินค้า นะครับเป็นสินค้านะครับฉะนั้นการบันทึกบัญชีเมื่อเราได้ส่วนลดการค้าคือส่วนลดที่ได้รับทันทีเนี่ยนะครับเราจะต้องหามูลค่าสุทธิที่ใช้ในการบันทึกบัญชีนะครับก็คือเอา 55,000 ลบกับ 3,000 นะครับก็จะบันทึกบัญชีนะครับแค่ 52,000 วิธี periodic ก็จะเดบิตซื้อสินค้า 52,000 และคิดภาษีซื้อจาก 52,000 นะครับได้ 3,640 และเครดิตด้วยเจ้าหนี้ 55,640 บาทนะครับสองตัวนี้บวกกัน ได้ตัวนี้นะครับ วิธี perpetual ครับจะเดบิตสินค้าคงเหลือนะครับด้วยตัวเลข 52,000 บาทนะครับ เดบิตภาษีซื้อนะครับ 3,640 เครดิตเจ้าหนี้ 55,640 บาท ทีนี้อีกตัวหนึ่งจ่ายค่าขนส่งเข้าอีก 3,000 นะครับก็วิธี periodic จะเดบิตค่าขนส่งเข้า 3,000 เครดิตเงินสด 3,000 แต่วิธี perpetual จะเดบิตสินค้าคงเหลือนะครับ 3,000 แล้วก็เครดิตเงินสด 3,000 วันที่ 4 มกราครับส่งคืนเก้าอี้นะครับ โดยผู้ขายยอมลดราคาให้ 2,000 บาทนะครับซึ่ง 2,000 บาทนี้เป็นราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็ ผู้ขายสินค้าเขาบอกว่าเขาก็ไม่ต้องเอาเก้าอี้มาคืนนะครับฉะนั้นเราก็บันทึกบัญชีโดยเดบิตเจ้าหนี้ครับ 2,140 นะครับ ล้างภาษีซื้อออกไป 140 แล้วก็เครดิตส่งคืนและส่วนลดนะครับส่วนลดที่ยอมให้นะครับตัวนี้ก็เอาตัวนี้มาคิดภาษีครับ ได้ 140 ฉะนั้นยอดเจ้าหนี้ที่ลดลงคือ 2,140 บาท ส่วนวิธี perpetual ครับเดบิตเจ้าหนี้ 2,140 เครดิตภาษีซื้อนะครับ 140 และเครดิตด้วยสินค้าคงเหลือ 2,000 บาท นักศึกษาสังเกตว่าตัวเลขมันเป็นตัวเลขที่เหมือนกันแต่ว่าชื่อบัญชีจะมีความแตกต่างนะตัวนี้ก็จะแตกต่างกับตรงนี้ นะมีความแตกต่างนะครับ วันที่ 8 มกราจ่ายค่าน้ำค่าไฟค้างจ่าย 8,000 นะครับ ก็เดบิตค่าน้ำค่าไฟค้างจ่าย 8,000 เครดิตเงินสด ถ้าเป็นค่าการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหนี้สินหรือว่าจ่ายค่าใช้จ่ายทั้ง2วิธีทำเหมือนกันเลยนะครับมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของตัว ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าเท่านั้นนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ถัดมาครับ สมมุติวันที่ 11 มกราคม 25x1 จ่ายชำระหนี้นะครับสำหรับรายการวันที่ 2 นะครับคราวนี้พอเราจะจ่ายชำระหนี้รายการของรายการวันที่ 2 นะครับวันที่2เนี่ยเราไปกลับไปดูครับวันที่2เนี่ยยอดเจ้าหนี้มันมีทั้งหมด 53,500 นะครับการคิดส่วนลดนะครับเนื่องจากเงื่อนไขนี้คือ 2/10 n /30 ก็หมายความว่า ถ้าชำระเงิน นะครับภายใน 10 วัน นะครับหลังจากวันที่ซื้อขายสินค้ากันเนี่ยจะได้ส่วนลด 2% แต่ไม่เกิน 30 วันนะบิลเนี้ยจะต้องชำระภายใน 30 วัน ซื้อสินค้าวันที่ 2 นะครับวันที่ 2 บวกไปอีก 10 วันคือวันที่ 12 ฉะนั้นรายการนี้เขาชำระเงินวันที่ 11 เราชำระเงินวันที่ 11 มกราก็อยู่ในเงื่อนไขที่ได้ 2% แต่จากยอดก่อนภาษี นะครับฉะนั้นเราจะต้องเอายอดซื้อก่อนภาษีครับตรงนี้จะเป็นก่อนภาษี ก่อนแวตแล้วกันนะครับ เป็นยอดก่อนแวต นะครับก็คือ 52,000 เป็นยอดก่อนแวตก็คือ 52,000 เราต้องไปดูว่าเรามีการ ส่งคืนไหมซึ่งมันมีการส่งคืนอยู่ 2,000 บาทถ้านักศึกษาย้อนกลับไปดูต้องเอายอดส่งคืนมาหักออกไปด้วยนะจึงค่อยคิดส่วนลด นะครับก็จะได้ 50,000 บาท เราจึงค่อยเอา 50,000 บาทตัวนี้คูณ 2% เราจึงได้ส่วนลดครับ 1,000 บาทเป็นส่วนลดลับของกิจการ หักกันเอา2ตัวนี้หักกัน เราจะได้เงินสดที่ต้องจ่ายชำระหนี้คือ 52,500 นะครับ เราก็บันทึกบัญชีในวิธีของ periodic จะเดบิตล้างเจ้าหนี้ออกไปให้หมดครับคือชำระหนี้เจ้าหนี้ทั้งหมดคือ 53,500 แต่เราจะจ่ายเงินสดเพียงแค่ 52,500 คือยอดนี้ นะครับและที่เหลือจะบันทึกเป็นส่วนลดลับ 1,000 บาท คือยอดนี้ นะครับ 1,000 บาท ส่วนวิธี perpetual จะบันทึกเหมือนวิธี periodic ต่างกันแค่ตรงเครดิตส่วนลดลับให้เปลี่ยนไปเป็นสินค้าคงเหลือ นะครับเปลี่ยนตัวนี้ครับเป็นสินค้าคงเหลือ มันคือตัวเดียวกันนะครับแต่วิธีการบันทึกบัญชีจะแตกต่างกัน 12 มกราคมนะครับ ขายเก้าอี้เป็นเงินเชื่อ 100,000 บาท ต้นทุนขายนะครับ เท่ากับ 58.75% ของราคาขาย เงื่อนไขคือ 2/15 N/30 จ่ายค่าส่งเป็นเงินสด 2,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือชำระเงินภายใน 15 วันจะให้ส่วนลด 2% นะครับ ก็แสดงว่าจากวันที่ 12 มกราบวกไปอีก 15 วัน ก็คือวันที่ 27 มกรา ถ้าชำระภายในวันที่ 27 มกราจะให้ส่วนลด 2% จากจำนวนเงินสดที่นำมาชำระนะครับ ฉะนั้นการบันทึกบัญชีวิธี periodic ก็เดบิตลูกหนี้นะครับ 100,000 กับ 7,000 นะครับ 107,000 ก็คือยอดขาย 100,000 ภาษีอีก 7% นะครับ ได้เท่าไหร่บวกอีก 100,000 ก็ได้ 100,000 กับ 7,000 หรือถ้าสาคิดอย่างเร็วๆนะครับ เทคนิคการคิดก็คือเอา 100,000 คูณด้วย 107% ก็คือ 100 บวกด้วยอัตราภาษีนะครับ นะก็จะได้ตัวนี้เช่นเดียวกัน ก็คือ 100,000 คูณ 107% นะครับ 107,000 เครดิตขาย 100,000 และเครดิตด้วยภาษีขายนะครับ 7,000 ก็คือ 100,000 คูณ 7% นั่นเอง ก็จะเป็น 7,000 นะครับ ส่วนวิธี perpetual บันทึกบัญชีเหมือนกันครับ และต้องบันทึกต้นทุนขายด้วยครับ โดยเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าคงเหลือ โดยต้นทุนขายก็สูตรบอกมาแล้วคือ 58.75% ของราคาขายนะครับ ก็จะเป็น 58,750 ทีนี้มาจ่ายค่าขนส่งนะครับ เมื่อกี้เราทำการบันทึกการขายไปแล้ว เราจะจ่ายค่าขนส่ง 2,000 บาท ซึ่งเป็นค่าขนส่งออกนะเป็นค่าขนส่งออกเนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อสินค้านะครับ ก็เดบิตค่าขนส่งออกเครดิตเงินสด 2,000 ในขณะที่วิธี perpetual จะบันทึกเหมือนกันสำหรับค่าขนส่งออกจะบันทึกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นค่าขนส่งเข้าจะแตกต่างกันนะครับ 14 มกราคม 25x1 นะครับ รับคืนเก้าอี้จากการขายเมื่อวันที่ 12 เป็นเงิน 20,000 บาท ซึ่ง 20,000 บาทตัวนี้ยังไม่รวม VAT นะครับ ยังไม่รวมภาษี เป็นราคาก่อนภาษีนะครับ periodic ก็จะเดบิตรับคืนและส่วนลดที่ยอมให้ 20,000 บาทนะครับ เดบิตภาษีขาย 1,400 บาท ก็คือ 20,000 คูณ 7% อันนี้เป็นราคาก่อน VAT อันนี้ก่อน VAT นะครับ และเครดิตลูกหนี้ออกไป 21,400 วิธีของ perpetual นะครับ บันทึกเหมือนกัน แต่ต่างกันที่เนื่องจากว่าเรารับคืนเก้าอี้เอาของกลับมาด้วย จะต้องบันทึกกับต้นทุนนะครับ โดยเดบิตสินค้าคงเหลือ เครดิตต้นทุนขาย โดยเอาราคาก่อน VAT คูณด้วยนะครับ 58.75% เพื่อจะเป็นตรงนี้คือบันทึกด้วยราคาทุน ตรงนี้คือบันทึกด้วยราคาขายนะครับ เอา 20,000 คือราคาขายนะครับ ตัวนี้เอา 11,750 ซึ่งเป็นราคาทุน คราวนี้วันที่ 25 นะครับ ลูกหนี้เอาเงินมาชำระนะครับ ทั้งหมด เมื่อกี้นี้เราบอกว่าวันที่ 12 เนี่ย ถ้าเงื่อนไข 2/15 n ทับ30 ซึ่งสินค้าเนี่ยซื้อขายเราขายไปวันที่ 12 เนี่ย แสดงว่าถ้าเกิด ชำระภายใน 27 มกราจะได้ส่วนลด 2% ซึ่งตรงนี้เขาชำระวันที่ 25 มกราเขาจึงได้ส่วนลดตรงนี้ไป 2% นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เหมือนวิธีคำนวณของเจ้าหนี้คือ เอาราคาก่อนแวต ตัวนี้คือราคาก่อนแวต มาคิด นะครับ โดยยอดขายของเขาคือ 100,000 บาทนะครับ แล้วมีการส่งคืนสินค้า 20,000 เอา 2 ตัวนี้มาหักกันไปก่อน เป็นละยอดขายสุทธิที่เขาซื้อนะครับ สินค้าจากเราจริงๆคือ 80,000 บาท แล้วจึงเอา 80,000 บาทมาให้ส่วนลดเขา 2% นะครับ ก็จะได้ 1,600 ตรงนี้เราเรียกว่าส่วนลดจ่ายนะครับ เราเอา 2 ตัวนี้มาหักกันก็คือเอา 85,600 ลบกัน เราจะได้ยอดเงินที่ ลูกค้าจะจ่ายชำระหนี้เรามาคือ 84,000 บาท เราก็บันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสด 84,000 บาท นะครับ ลูกหนี้จะจ่ายเงินก้อนนี้มาให้เราครับ 84,000 บาท แต่เราจะให้ส่วนลดเขาอีก 1,600 บาท คือก้อนนี้ นะครับ 1,600 บาท และเราจึงลดหนี้ให้เขาจำนวนเต็มๆคือ 85,600 คือตรงนี้ นะครับ วิธี perpetual ก็บันทึกเหมือนกัน 2 วิธีนี้บันทึกเหมือนกัน นะครับ บันทึกเหมือนกัน 30 มกราครับ จ่ายเงินเดือนพนักงาน 10,000 บาท ถ้าเป็นการจ่ายค่าใช้จ่ายทั่วๆไปทั้ง Periodic และ Perpetual ทำเหมือนกันครับ เดบิตเงินเดือน เครดิตเงินสด 10,000 บาท 2 วิธีเหมือนกัน มีดอกเบี้ยค้างรับของตั๋ว 500 บาท ก็เดบิตดอกเบี้ยค้างรับ เครดิตดอกเบี้ยรับ นะครับ 2 วิธีเหมือนกันครับ เพราะว่า รายการพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินค้า กับเกี่ยวข้องกับการซื้อหรือขายสินค้านะครับ จึงบันทึกบัญชีเหมือนกัน มีดอกเบี้ยค้างจ่ายสำหรับ เงินกู้ที่กู้มา 60,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 12% นะครับ อันนี้ก็คือแค่เดือนเดียวนะครับ เราค้างแค่เดือนเดียวก็จะเดบิตดอกเบี้ยจ่าย เครดิตดอกเบี้ยค้างจ่าย 600 บาทนะครับ ก็คือ 60,000 คูณ 12% แล้วก็คูณด้วย 1 จริงๆก็คืออันนี้คือเอาให้ชัดนะฮะคูณ 1 หารด้วย 12 เพราะว่ามันแค่เดือนเดียวคือเดือนมกรานะครับ 2 วิธีเหมือนกันนะครับ ทั้ง periodic และ perpetual ค่าน้ำค่าไฟค้างจ่าย 2 วิธีเหมือนกันครับ 5,000 เดบิตค่าน้ำค่าไฟ เครดิต ค่าน้ำค่าไฟค้างจ่าย 5,000 บาท 2 วิธีเหมือนกัน มีค่าเสื่อมราคานะครับ เรามีสินทรัพย์จากตอนที่เราไปดูโจทย์เรามีสินทรัพย์อยู่ 480,000 บาท ก็คิดค่าเสื่อมราคา 5% ต่อปี แต่ว่าเราทำงบข้อนี้คือแค่เดือนเดียว ก็เอา 480,000 คูณ 5% คูณ 1 หารด้วย 12 นะครับ ก็จะได้ 2,000 บาท ก็เดบิตค่าเสื่อมราคาอาคาร เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอาคาร 2,000 บาท วิธี 2 วิธีนี้ทั้ง periodic และ perpetual บันทึกเหมือนกัน อุปกรณ์สำนักงานก็เช่นเดียวกันนะครับ มีทั้งหมด 4,000 ก็บันทึกเหมือนกันทั้ง 2 วิธีนะครับ เดบิตค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน 4,000 เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน 4,000 พอเราทำเสร็จแล้วนะเรามาลองดูการแยกประเภทนะครับ เกี่ยวกับบัญชีสินค้าคงเหลือกับต้นทุนขายของสำหรับวิธี perpetual นะครับ เพราะว่าวิธี perpetual เนี่ยสินค้าคงเหลือจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะได้แบบนี้ตามที่เราบันทึกบัญชีไปเมื่อกี้นี้ ก็จะเห็นได้ว่านะครับสินค้าของเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมียอดยกไปที่ 15,000 บาท เห็นนักศึกษาสังเกตว่าทั้งเดือนเนี่ยสินค้าจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ โดยเริ่มต้นเรามียอดยกมาอยู่ 10,000 นะครับ ฝั่งด้านนี้มีการซื้อนะครับ มีการซื้อเป็นเงินสดซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับ แล้วก็มีการรับคืนสินค้าเข้ามานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งคืน แล้วก็ส่วนลดรับที่เราได้รับนะครับ แล้วก็มีการขายของออกไปนะครับ สินค้าคงเหลือเราก็จะมีมูลค่า 15,000 บาท และต้นทุนขายของเรานะครับ จะเป็นก็คือยอดที่นำไปคิดในกำไรขาดทุนคือ 47,000 บาท ตัวนี้คือต้นทุนขายนะครับ ส่วนตัวนี้คือผลต่างนั่นเองคือต้นทุนขายในขณะที่วิธี periodic เนี่ยสินค้าคงเหลือจะไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับ ก็คือเขาจะแสดงยอดยกมาแค่ 10,000 บาทอย่างเดียว รายการที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เราดูแยกประเภทอีกตัวหนึ่งของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็จะมีภาษีขายทางด้านเดบิตอยู่ 1,400 เป็นการรับคืนกับทางด้านเครดิตมีการขาย 7,000 ภาษีซื้อจะมีด้านเดบิตคือการซื้อสินค้านะครับ 3,640 นะครับ แล้วก็มีการส่งคืน 140 ทั้ง periodic และ perpetual ก็ออกมาหน้าตาเดียวกันนะครับ เพียงแค่ถ้าเป็นวิธี periodic จะเป็นใช้ชื่อบัญชีซื้อคือตรงนี้ แต่อันนี้คือ periodic ส่วนตัวนี้มันคือ perpetual นะคือใช้ชื่อบัญชีสินค้านะแต่ 2 ตัวก็ออกมาเหมือนกันครับ ภาษีซื้อภาษีขายคำตอบจะเหมือนกันนะครับ footing แล้วนะครับ footing แล้วเนี่ยนะครับ ภาษีขายจะมียอดคงเหลืออยู่ด้านเครดิต 5,600 ภาษีซื้อจะมีอยู่ 3,500 นะครับ ก็เห็นว่าภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ แสดงว่าถ้าเราลบกันเนี่ย ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องส่งให้กับกรมสรรพากร นะครับเราก็ปิดบัญชีการปิดบัญชีจำไว้เลยนะครับว่าเดบิตภาษีขายเครดิตภาษีซื้อเสมอเอายอดมาใส่ครับคือภาษีขาย 5,600 ภาษีซื้อ 3,500 ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อก็สังเกตได้ว่าเดบิตมีอยู่ 5,600 เครดิตมีอยู่ 3,500 มันไม่เท่ากันเราก็ทำให้เท่ากันโดยใช้ชื่อบัญชีเจ้าหนี้กรมสรรพากร นะครับบัญชีหมวด 2 2,100 บาท วิธี perpetual ออกมาเหมือนกันครับ